วิจัยก็มีหมด นั้นแต่พระองค์ก็เอามาไว้นำมาไว้ที่ สมุทัยเพราะสมุทัยจะเห็นชัดเนี่ย พระองค์ก็ตัดวิตกวิจาร ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร ไม่มีวิตกมีวิจารนะธรรมพระองค์ก็จะแสดงไว้แบบนั้นแล้วก็นิโรธนิโรธทุกคนก็ไม่รู้ก็บอกเป็นสายดับ แล้วยังไงอะดับเอาอะไรไปดับ ถูกไหมแล้วนั้นในนิโรธสิ่งที่เป็นสายดับก็คืออะไรคือสภาวะที่ไปเชื่อมโยง ที่จะให้ดับได้ก็คือวิจารณ์ วิตกวิจารมาแล้วก็ต้องใช้มรรควิธีคือนิโรธพอนิโรธก็นิอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่องค์ธรรมนี้ ในสายดับนี้ มีสภาวะที่เป็นปิติอยู่ มีสภาวะที่เป็นปิติ ถ้าไม่มีสภาวะที่เป็นปิติ จะไม่สามารถไปอยู่ที่สุขได้ เห็นไหมเขาเชื่อมโยงกันอยู่ เพราะฉะนั้นในสภาวะของนิโรธก็เข้ามาอยู่ในสมุทัยด้วย และเข้าไปอยู่ที่ทุกข์ด้วย เห็นไหมเข้าไปอยู่ที่สุขสรุปโดยความ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็คือเป็นธรรมดวงเดียวกันหมด และเป็นองค์ธรรมที่สมรวมกันหมดเลย ทั้งทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แต่พระองค์แยกมาให้รู้เฉยๆแยกมาให้เข้าใจเฉยๆว่า ทุกข์ แยกมาเป็นแบบนี้นะสมุทัยแบบนี้นะนิโรธแบบนี้นะ มรรคแบบนี้ และคนก็จะไม่รู้จักจะไม่เข้าใจ ยิ่งเป็นนิโรธแล้ว เอ๊ะทำไมนิโรธไปยุ่งกับปิติ นะ ก็ดับอ่ะ แล้วก็ดับแล้วทำไมไปยุ่งกับปิติ ก็เขายังไม่ดับ เพราะนั้นฤาษีหรือองค์ธรรมทั่วไป ใช้การบริกรรมอะไรไม่มีดับ ดับได้ไหมท่านอาจารย์
<laughs> ไม่ได้เจ้าค่ะ
จะไปดับได้หรอ ใช่ไหมก็ดับไม่ได้ไงต้องใช้อนุสาสนีเป็นอาหารไง นะครับ แล้วสมุทัยจะทำให้เขาสงบสงบยังไงอ่ะก็ต้องใช้อนุสาสนีเป็นอาหาร เพราะสมาธิปุ้งสมาธิปุ้งปุ๊บจะไม่สามารถไปเข้าฌานได้แสดงให้รู้ว่าอะไร วิชาฌานหนึ่งวิชาฌานสองถ้าไล่ตามฌาน องค์ที่สามถึงจะเข้าฌานได้ผ่านไปก่อนแล้วเป็นถูกต้ององค์ที่สี่ออกมาแล้วถึงจะทรงฌานได้
เจ้าค่ะ
เห็นไหม มันจะสัมพันธ์กับพระสูตรพงหมดเลยนะ ไม่ใช่ว่ากล่าวกันมั่วๆนะ
เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะกราบสาธุ
เพราะฉะนั้นการสำรวมอินทรีย์ก็คือสำรวมปุ๊บนิวรณ์ห้าต้องหลับ ถ้าท่านสำรวมแล้วนิวรณ์ห้ายังไม่หลับก็แสดงว่าท่านสำรวมผิด ไม่ได้อยู่ที่ปลายจมูกไม่ได้ดับประสาท
เจ้าค่ะไม่
ถูกไหม อ้าวแสดงว่าท่านสำรวมผิดไงถ้าผิดเนี่ย
ไม่ได้ ไม่
ท่านจะมารู้สึกว่ากายเบาจิตเบาไม่ได้
ไม่ได้ดับทั้งกลางคืนและกลางวัน
นั่นคือมารเข้าสิงกายพรหมเพราะฉะนั้นพระองค์จึงใช้คำว่ามารเข้าสิงกายพรหม มารเข้าสิงกายเห็นไหมไม่ได้เหมือนเข้ามาปฏิบัติแบบพระอริยะก่อน สิงกาย พอสิงกายปุ๊บเขาก็สั่งท่านไปตามอำนาจแห่งกรรม เพราะนั้นกรรมนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่าก็เข้าสู่ระบบทันที กายเนี้ยซึ่งเป็นกรรมเก่า ก็เข้าสู่ระบบนิโรธแต่เป็นนิโรธผิดไง ไม่ใช่นิโรธแบบพระอริยะ เห็นไหมเพราะเพราะเขาเข้ามาสิงปุ๊บท่านจะต้องมีอะไรปวดขี้ปวดอุ ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวพองน้ำมูกไหลน้ำลายไหลร้อนหนาวตัวเย็นตัวแข็งตัวพองตัวเย็น ใช่ไหมหลับกลางอากาศบ้าง มีแมลงมากัดต่อยเดินไต ตามร่างกายคือสารพัดที่จะเกิดด้วยสภาวะที่เป็นปิติ นะ พอเกิดอย่างนี้ปุ๊บพระองค์ก็จึงให้ทางออกอุ้ยมีนกบินเข้ามา พระองค์จึงเชื่อมโยงให้รู้ว่าการดับเป็นเรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าอะไรพอฝ่าท่านจะไปถึงสุขท่านก็เจอปัญหาอีก ถูกไหมละสุขละทุกข์เราต้องละหมดเลยนะถึงจะบรรลุธรรมได้
เจ้าค่ะ
อ่าสวัสดีครับ ถ้าไม่ละด้วยมรรควิธีของพระองค์เนี่ย โดยอะไรโดยสภาวะที่เป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ เห็นไหม ถ้าไม่มีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ จะเกิดปัญญาได้ไหม
ไม่ได้เลยเจ้าค่ะ
เห็นป่ะนี่ไงองค์ปัญญามาเลย แล้วก็ต้องไปเชื่อมโยงองค์ศีลองค์สมาธิ
ต้องศีลสมาธิ
ที่ถูก เห็นไหมโดยองค์ธรรมของพระองค์ไม่ใช่ว่าเฮ้ยใครๆก็ทำได้ใครๆก็รู้เรื่องจริงหรอก ถูกไหมล่ะ เออจะบอกเฮ้ยแล้วองค์ศีลอยู่ไหนอ่ะ ก็สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ มีศีลอยู่ท่านมีหรือเปล่าล่ะถ้าท่านมีศีลท่านจะปฏิบัติไงถ้าท่านไม่มี องค์สมาธิอ่ะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ เห็นไหมเพราะนั้นอริยมรรคแปดจึงต้องเต็มบริบูรณ์ ด้วยมรรควิธี ถ้าท่านไม่ทำตรงนี้ให้เต็มบริบูรณ์ ไม่มีทางเดินทางได้เลยแล้วท่านจะเอาอะไรไป เนี่ยอริยมรรคแปดที่จะต้องไปดับทุกสิ่งทุกอย่าง รวมเป็นละสุขละทุกข์ไม่ยึดนี่ไงองค์อื่นจะไม่มีองค์อื่นยังยึดอยู่ไงชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามยังยึดสุขยังทุกข์อยู่
เจ้าค่ะพอสี่แล้วต้องละให้หมด
ยังมีความเพลินความยินดีความพอใจแต่พอ เข้าอริยมรรคไม่แปดปุ๊บต้องไม่มีค่ะ ต้องหมดค่ะ ไม่งั้นท่านจะบรรลุธรรมไม่ได้ค่ะ นะ เนี่ย คือความเชื่อมโยงพระสูตรเป็นแบบนี้พอเข้าใจไหมท่านอาจารย์อย่างนี้